ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในมหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบ อีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2557 ข้าพระพุทธเจ้า นายธนพัฒน์ วงศ์ประเสริฐ ผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสัน สาขาพิษณุโลก พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานห้างสรรพสินค้าโรบินสัน สาขาพิษณุโลก ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช อีกทั้งพระบารมีแห่งพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ ปราศจากโรคาพยันตรายทั้งปวง พระพลานามัยสมบูรณ์อยู่เป็นนิจ สถิตเสถียรจำเริญจำหลัดด้วยพระเกียรติคุณแซ่ซ้อง สดุดีขจรไกล พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ทรงเป็นมิ่งขวัญดวงพระประทีปปกเกล้าคุ้มเกศเหล่าพระสกนิกร ตลอดจิรัติการเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ